สวัสดีค่ะครูแอ๊นะคะ วันนี้นะคะครูแอ๊ครูจักรครูแพรแล้วก็ครูหมีภูพานักเรียนนะคะ มาร่วมกิจกรรมOpen House นะคะของโรงเรียนเมืองกระบี่นั่นเองนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะนอกจากจะมีกิจกรรมต่างๆ ให้นักเรียนได้เข้าร่วมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบูธ ของกลุ่มสาระต่างๆ แล้วก็ได้นำนักเรียนนะคะมาร่วมเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆด้วยนะคะแต่วันนี้นะคะครูแอ๊จะพาไปชมบรรยากาศนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เราติดตามชมได้เลยค่ะ แข่งอะไรคะเราสองคน
แข่ง Minecraft Coding ครับ
พร้อมแค่ไหนคะ
พร้อมมากเลยครับวันนี้
พร้อมมากครับ
อยากจะบอกอะไร ก่อนที่จะไปแข่งไหม
ผมเก่ง
ผมเท่ครับ
เดี๋ยวเราจะรอดูนะคะ <laughs> ว่าเป็นยังไง โอเค โอเคบ๊ายบาย เรามาดูทีมนี้กันดีกว่าค่ะ แต่งตัวมาอย่างจัดเต็มนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แข่งอะไรคะ
แข่งส้มตำลีลาครับ
อ๋อส้มตำลีลานี่เป็นแบบไหนคะ ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหม
แข่งไปเต้นไปครับ
ตำไปเต้นไปนะคะ นอกจากรสชาติของส้มตำมันจะต้องออกมาดีแล้วนะคะ ก็คือจะต้องมีลีลาเด็ดด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ
แล้วอยากจะบอกอะไรบ้างไหมก่อนที่จะไปแข่ง
ชนะแน่นอนครับ
ในอยากบอกอะไรไหม
ไม่มีครับ อยากให้ได้ที่หนึ่งมาก
เพราะว่าได้ที่หนึ่งจะได้ทั้งเกียรติบัตรแล้วก็รางวัลด้วยนะคะ ใช่ไหม สู้ๆนะคะทุกคน อันนี้แข่งรายการอะไรคะ
คัดลายมือภาษาไทยค่ะ
คัดลายมือภาษาไทย
รู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ
อยากบอกอะไรก่อนที่จะไปแข่งไหมคะ
จะพยายามค่ะ
จะทำให้เต็มที่ค่ะ
บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไปดูนักเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันประกอบเก้าอี้ไม้นะคะ
ซ่อมไหมอ่ะ
ประกอบเก้าอี้ไม้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ครูจักรพูดอะไรหน่อยไหมคะ
มาดูว่าจะเป็นเก้าอี้ไหม
เราไปที่ไหนนะ
เนี่ยถึงแล้ว อาคารเกษตร ในนั้นเขียนว่าอาคารเกษตรอาคารเกษตรครับ
นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่อาคารเกษตรนะคะ มาดูนักเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันประกอบเก้าอี้ไม้นะคะ ตอนนี้ก็ คุณครูนะคะก็ได้ทำการสาธิตให้นักเรียนดูนะคะว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง นักเรียนบางคนนี่ยังไม่เคยประกอบ ด้วยตัวเองเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่านักเรียนจะทำได้หรือเปล่านะคะ ส่งกำลังใจทุกคนค่ะ วันนี้มาแข่งอะไรคะ
แข่งวาดภาพครับ
วาดภาพหัวข้ออะไรคะ
ซอฟต์พาวเวอร์ไทยแลนด์
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
มึงตัวมาเอ๊ะแล้ว
วันนี้แข่งอะไรคะ
แข่งยิงโกหนูครับ
รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
รู้สึก ใจเต้นนิดหน่อยครับ ตื่นเต้นครับ
อยากบอกอะไรไหม
ง่ายเกินครับ ชิวชิวครับ
อันนี้แข่งได้ไหมคะ
แข่งครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นนะ
แล้วตอนนี้คิดว่ายังไงบ้างจะบอกอยากบอกอะไรบ้าง
ไม้หมดเลยครับ เดี๋ยวเคลียร์ตกรอบเอง
ขอยาก
ขอยากกว่านี้ครับ
อยากบอกอะไรบ้าง
ไม่ครับ ไม่มีครับ ตื่นเต้นขาสั่นยิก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 ครับ ตื่นเต้นแล้วขาสั่นยิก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 
อยากบอกอะไรบ้างคะ
ผมอยากบอกว่า อะไร no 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 ไม่เอา อนุบาลกระบี่หนึ่งเจอผมแน่ครับ
นี่แข่งอะไรนะคะ
หอคอยจอมพลังค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ได้ที่หนึ่ง
เอาได้ที่อะไรรู้ผลแล้วได้ที่อะไรคะ
ได้ที่หนึ่ง
รู้สึกยังไงบ้างคะส้มตำของเรา
อร่อยมากค่ะ
เลิศมากค่ะเลิศมาก
เลิศเลยล่ะ
แซ่บ มากค่ะ เลิศเลยล่ะ
ให้กี่คะแนนคะ
100 เต็ม 10เลยค่ะ
10ค่ะ10
สอง
นี่นะคะหลังจากส่งส้มตำคณะกรรมการไปแล้วนะคะ ติดใจนะคะอร่อยมาก ก็เลยตำเพิ่มอีกครกหนึ่งนะคะ เป็นไงคะมาโรงเรียนเมืองกระบี่ได้อะไรไปบ้างคะ
ผักบุ้งครับ
ซื้อผักบุ้งไปให้ใครคะ
ให้แม่ครับ
ซื้อไปกี่เนี้ยซื้อกี่มัดคะ
สองครับ